เดี๋ยวนะครับภารกิจลึกลับแห่งหมู่บ้านของเรานะก็หาขาย
วันนี้พี่มาขายอะไร
ขายกะหล่ำปีครับ
กะหล่ำปี
ที่นี่เรียกว่าผักอะไรผักกาดปีอ๋อ พริกหมอลามเนี่ยไปใส่ ใจใส่มาอันนั้นเนี่ย
เนื้อ
เออ เออนี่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 อันนี้มันเนี่ย เกินนี่ เหมือนเงี้ยดอกอันนี้อันนี้ก็
เออตึงอันเนี้ยมีสามนิ้ว
อันนี้เป็นที่ซื้อหลายเด้อเปิ้นอันนี้ก็
เออ
เออนี่แค่ไม่เยอะก็ใส่มาลู่อ่ะ
เออมาลู่ใส่
เกินนี่
เลี้ยงอ่ะ
เองก็แล้วกะ ซื้อกับกับเฮ็ดหมาลูกครัวอันนี้พวกเอ็นดีหวานนี่เยอะ มีเนื้อมันปีกันเนื้อ <laughs> เอาหมาลูกเหรอแก
หวาน
อืม นางยีดมันจะน่านั่นเขาซอยเออนั่น
มาลามาลา
มาลาวอ่ะ
เออเอาอย่างซ้ำมา
อ๋อยินดียินดี <laughs> โอ้อูมาเสื้อมันก่อนลืมมาซื้อจ้องกันแล้วเนี่ย <laughs> เอาเที่ยวดูรอบๆนะ เราจะไปซื้อไส้กรอกลูกชิ้นไปเลยนะ เจอแต่ยูทูบเบอร์เลย <laughs> จัดไปนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดกระเต่าของเราเลย เดี๋ยวนะครับภารกิจลึกลับแห่งหมู่บ้านของเรานะก็หาขาย วันนี้มาขายกะหล่ำปีตั้งแต่เช้านะแล้วก็ ขายทั้งไหวทั้งทั้งโหนะ อันนี้ไปให้ให้ให้เอาเป็ดไก่ อ๋อเนี่ยให้ให้เป็ด เป็ดที่จะไข่นะว่าเล่นไก่นะ โอ้มียูทูบเบอร์นะแอบถ่ายเบื้องหลังยูทูบเบอร์ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์ชื่ออะไรนะ ตะกี้เจอน้องบัวแก้วไม่ได้ทักทายเลยบัวแก้วถ่ายเราก่อน เอากาก้ามาสูงขึ้นมาเลยเหรออยาก
เที่ยวมือเงินว่ะมันที่มาเอาเงินว่ะ
อ๋อ
นั่งตำรวจมันจะขายว่ามันจะขาย
<laughs>
ขายเหนือมือกันนะ มือนี้ไว้แก็บขายของมึงให้มาขาย
ขายเบื้องหลัง ก็เป็นตลาดเล็กๆที่กลุ่มพี่น้องหมู่บ้านกะเต่าของเรานะ ก็รู้ไลฟ์สไตล์แห่งแต่ละคน
มี
<laughs>
สองมีเปียกไปป้อนว่าเดียวกับอย่างเขาไอ้ไก่เอาช่องมาส่งเขาในกะเอา มีอยู่เดียวกัน
เอาเราดูเดินดูรอบๆกันนะครับ ว่าจะซื้ออะไรไปกิน
ก็ดึกไว้หรออะไรมันก็มาเอาเออ เอา
ซื้ออะไรซื้อยัง ถั่วเลียถั่วเลียก็มีในกาดได้ เสียงเอากับถั่วเลียนะ
ซื้อเติมซื้อเติม
อ๋อ เดี๋ยวซื้อถามถั่วเลียหน่อยเนาะ
เดี๋ยว เอาลามามัดจังไก่หนึ่ง
เออกำกับเออ
ยังพี่น้ำเพียงเนื้อหาเห็นดู
เออเออเออตามจีบสาวในตลาดอีกรอบหนึ่ง
มันเลี้ยวอันพี่น้องหลุดใจ
ไปดูว่าสาวๆมันซื้ออะไร ตลาดใกล้จะหมดแล้วครับ ตอนนี้อยู่ประมาณแปดโมงแล้วครับ จริงๆต้องจบประมาณเจ็ดโมงเช้าเลยนะครับ อืม เนี่ยยูทูบเบอร์เรามาซื้ออะไร ซื้อน้ำหนัง โอ้ซื้ออย่างนี้ โอ้ มันฝรั่ง <laughs>
จะไปทำเฟรนช์ฟรายกิน
โอ้โห อยากไปกิน อยากไปกิน
ค่ะ
ขอก็ห้าปัก
ฮัลโหล
ถือ
สองหอยค่ะอ่ะ
สองหอยเองฮะเออหมอซื้อเนี่ยปกติเนี่ยหอยเองกันแน่
สองหอยค่ะ
ลูกค้าประจำไง
ไม่เลยได้สิ วันนี้พี่มาขายอะไร
<laughs> ขายกะหล่ำปีครับ
พี่
ที่นี่เรียกว่าผักอะไร ผักกาดปี อ๋อ อันนี้คือตลาดเช้าแห่งกัดเต่านะ ตามองซื้ออะไรเนี่ย ยังไม่เห็นซื้ออะไรเลย
ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
อ๋อ
พอดีวันนี้มามาเรียนคอมพิวเตอร์ที่วัดสามัคคี
มาอะไร อ๋อมาตั้งแต่เช้านะโอ
ก็เลยแวะมาเที่ยวตลาดนะ
้ คิดว่ามาตลาดนะเนี่ย
อ่าไหนเมื่อ
ของทีมก็มาเรียนด้วยใช่ไหม หรือว่ามาแอล
มาเรียนด้วยค่ะ
อ๋อ เรียนเฟซบุ๊กใช่ไหม
เรียนเรียนคอมพิวเตอร์
เออคอมพิวเตอร์ไง ในคอมพิวเตอร์ก็มีเฟซบุ๊กด้วยไงเปิดเปิดจอจอง ไวไฟ อะ
ฝึกพิมพ์นาทีไล่กี่ตัวกี่ตัวประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ พิมพ์ภาษาอะไรขืนไทย
ไทย
อ๋อ พิมพ์ภาษาไทยนะ โอ้โห ทำไมน้องๆวันนี้ ออกใจอยากเรียนหนังสือด้วยนะ แล้วก็พริก พริกที่นี่เขาขายเป็นขันนะ หวยมาเคนี่มีขันนะนะอ๋อช่องหวยหวยหาจับไหมนะมันชอนเนาะ
มิเตอร์
หวยหาจับ
เอายอม
เนี่ยเป็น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 เผลอนะ
น้ำมันน้ำเกว่าเกอ่ะเนาะ มันน้ำเกซ่าออกเลยเนาะเป็ดแทงเออเนี่ย
<laughs> การซื้อขาย
จังว่ากันก็เลยเสือ
<laughs> การซื้อขาย
จังว่ากันก็เลยเสือ
เฮ้ยนู่นยูทูบเบอร์มีนายนังก้อนเนาะ มันป้าน
อ๋อ มาขายผักอะ
เออ ไปไปถ่ายเอาไปเลย ไม่กล้าไปแล้วไปทางนี้เท่านั้น กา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 เขาก็พักปีไว้ปุ่นก็ต้องกินอันนี้ โอ้ยนี่ครับสาวๆยังสอนะมันขายเสื้อผ้านี่หมดเลย ซื้อไม่ตัวเขียวของเอาเมีย
ไม่มาฮู้
โอ้ไม่รู้นะเนี่ยไม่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  ไม่โทษหูแล้วกันอันกัน
อันไหน
ไม่คักคิวอะ <laughs> ถ้าปากสองอันแน่อ่ะเป็นทางเป็นอันใหญ่กันเยอะแน่ถึงหน่อยไง ยัง มือมือมันตันเลยนี่ เฮ้ยเป็นขายทรงปากแค่นี่ เอ้ยขี้โกงไงแน่ด้วยนี่ เอออันทรงปากไอ้อันหับปากชื่อเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่เป็นลูกไผ่แดงเนี่ย เฮ้ยใกล้กับบ้านเขารู้ก็นี่นี่ <laughs> เด็กน้อยนะครับโอ้ยมันเดี๋ยวนี้มาเป็นมีเดียงขายเสื้อผ้าแล้วเนี่ย เฮ้ยปีนี้ซ้อมหน้าเมียเหรอเนี่ยไปซ้อมหน้าเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ชาวสาวเล่นเด่นนะสาวยังสอนะคนที่ไปลำนาบ่อยตอนนี้ไม่ได้ลำนาแล้ว มาเป็นอาเจ๊ขายเสื้อผ้าในตลาดกระเต่า โอเคนะครับเราไปเอาของตะกี้เราเลขเปลี่ยนนะครับเอากระลำปีมาเปลี่ยน ข้าวแรงพื้นนะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้อะไรสองจอกกันแล้วเนาะ
เอออะไรกันในเราตึงเฮ็ดก่อนนะนะ
อ๋อยังไม่เสร็จนะสามจอกกันกันได้หนึ่งจอกอ่ะ
ปันน้ำมันให้เปิ้นได้ปันห้าปากกันแน่
อ๋อข้าวข้าวค่ะอะไรอะไรอะไร ปันก็เอากันนั่นเนี่ยที่บนปันแล้วแหลกเปลี่ยนก็จังเหรอ
เต็มเลยเนาะ ถึงเฉาแทงหลมหรือสามจ้อกันนะ
อ๋อข้าวค่ะ
แก๊ส
นะครับผมเอากระลำปีมาเปลี่ยนนะ
แค่เขาพังไหนพัดแทงมันก็เออเอ๊ะนั่นนี่ก็
โอ้นี่บานน่ะนี่มือนี่บ่บ่บ่เปลี่ยนเนี่ยเนี่ย
ใจอ่ะ
มีเรามาปั่นเอาจิ้มด้วยแน่บ้านบ้าน
เอากบในห้างเตโลให้ดูจิ้ม
หันรีบเด้อกะนี่เนี่ย ยังมาอยู่กับเต่าก็อยู่ลุงปุ่นขึ้นน่ะ
อยู่กับผ้าเอาอยู่วันเตาเนี่ย
มันตาอว่าแซมหันมาขายตั้งกินนั่นแน่ๆเนี่ย
เขาไก่เฮ็ดเฮือนอยู่วันตา เขาไก่เฮ็ดเฮือนฝุ่นเนาะ
อ๋อป้ายกับเต่านี่เนาะว่าหันนานตาถึงอะเนี่ย
ฝุ่น
<laughs>
มันมันมาว่ากันเนาะเนี่ยเอออะไรแทงอะไรมันใจว่ามันมาว่า
อืม ผมบ่เที่ยงเลยนะ จัดไปซื้อมาเรียบร้อยนะครับก็สั่งกำไรยูทูบเบอร์นะแต่ละคนมาขายของนะ ไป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 เป็นขึ้นนี้นะมือ
จะไปเรียนแล้ว
ไปเลยไปเลย
จะไปแล้วค่ะ จะ
สั่งอำลาก่อนแล้วเจอกันนะครับ
ไปค่ะ
เดี๋ยวว่าเออเป็นเป็นเป็นปีแค่นายนะดิ
ประมาณสิบโมง
อ๋อสิบโมงนะที่นี่ไม่เด้งเข้านะโรงเรียนที่นี่นะ จัดไปได้เท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ หาซื้อไม้แปรงพันก่อน